สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Rabby t e l l a กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องหวดรักเข้ากลางใจใน EP ที่ 29-32 เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ หลังจากโยอันได้รับข้อมูลจากเจียวเจียว เธอรีบไปหาประธานเกาลี่น้อยทันที เธอบอกเขาว่า เธอรู้ว่าตั๋วใบแรกเขากะจะให้ลูกชายประธานชี แห่งหยวนซานเรียลเอสเตท แต่เธอจะบอกเรื่องหนึ่ง จางเหยียนโค้ชของทีมเธอ เคยเป็นโค้ชให้ลูกชายประธานชี และรู้ฝีมือของอีกฝ่ายดี โจไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้น เป็นประธานชีที่บังคับให้เขาเล่นเทนนิสเพื่อขยาย connection ของตัวเอง โจคงไม่ขอบคุณประธานเกาลี่น้อยเพราะเหตุการณ์นี้ ไม่แน่ตั๋วใบนี้อาจจะเป็นยาพิษด้วยซ้ำ ประธานเกาลี่น้อยเลยตัดสินใจใหม่ เขาพูดกับโยอันว่า เขายกตั๋วใบนี้ให้เธอก็ได้ เพียงแต่ถึงยังไงก็ต้องมีเงื่อนไข เขาจะยังไม่บอกตอนนี้ว่าเขาอยากได้อะไร แต่เธอต้องรับปากว่าต้องให้ในสิ่งที่เขาอยากได้ โยอันบอกว่าเธอขายท็อปสแมทไม่ได้ ประธานเกาลี่น้อยตกลง ซ้ำยังฝากบอกซานชวนว่าให้ช่วยแข่งดีๆด้วย ถ้าแพ้ก็ต้องแพ้อย่างสมศักดิ์ศรี เพราะยังไงตั๋วใบนี้ก็มาจากยังสเปซ โยอันรีบนำข่าวดีนี้กลับไปบอกคนในสโมสร แต่เธอกลับได้รับข่าวร้ายแทน มีคนถ่ายรูปของเธอกับซานชวนยืนกอดกันในสนามแบดมินตันไว้ได้ และนำไปเผยแพร่ลงบนโลกโซเชียล เกิดกระแสลบมีคอมเมนต์ว่าซานชวนเป็นเด็กเส้น ดังนั้นซานชวนจึงอยากลบข้อครหาพวกนี้ เขาจึงจะตั้งใจซ้อมนำชัยชนะกลับมาปิดปากคนที่กล่าวหาเขาเอง เจียวเจียวกับเฉินเจ๋อก็คอยให้กำลังใจเขา เพราะทุกคนรู้ดีว่าซานชวนกว่าจะมาอยู่ถึงจุดนี้ต้องเจออะไรมาบ้าง โยอันบอกจางเหยียนว่า เป็นตัวเธอที่จัดการเรื่องพวกนี้ได้ไม่ดีพอ หลังจากการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ของซานชวนจบลง หากความเสียหายครั้งนี้ยังไม่ยุติลง เธอจะเป็นคนลาออกจากการเป็นผู้จัดการของท็อปสแมทเอง จางเหยียนเคารพการตัดสินใจของโยอัน ซานชวนมุ่งมั่นตั้งใจซ้อมมากจนโค้ชต้องบอกให้เขาพัก เพราะกลัวว่าร่างของเขาจะพัง หลวนเนียนบ่นเขาชุดใหญ่แต่ซานชวนก็ยังไม่ยอมฟัง จนเธอต้องโทรบอกโยอันให้เธอมาเกลี้ยกล่อมซานชวนหน่อย เมื่อโยอันมาถึง เธอเห็นซานชวนกำลังยกน้ำหนักอยู่ เธอเข้าไปคุยกับเขาอย่างใจเย็น เห็นได้ชัดว่าซานชวนมุ่งมั่นอยู่จริงๆ ซานชวนบอกว่าเขาต้องการพิสูจน์ข้อครหาที่ทุกคนพูดกัน โยอันบอกให้เขาพักบ้าง แต่ซานชวนไม่สามารถทำได้ ซานชวนถามโยอันว่า เธอชอบเขาบ้างไหม โยอันตอบว่าชอบ นั่นคือเหตุผลที่เขาต้องชนะให้ได้ หากเขาแข่งได้รับชัยชนะกลับมา ก็จะไม่มีใครกล้านินทาเรื่องระหว่างเธอกับเขาอีก ซานชวนบอกให้โยอันไปพัก เขาเองก็ฝึกต่ออีก2เซตก็จะกลับแล้วเหมือนกัน หลังโยอันจากไปซานชวนลุกขึ้นมายกน้ำหนักต่อ แต่แล้วก็เกิดเรื่องร้ายขึ้นกับเขา ซานชวนรู้สึกปวดหัวเข่าเขาทรุดลงกับพื้นเช้าวันต่อมาเขาจึงได้ไปหาแพทย์แผนจีนและปกปิดอาการบาดเจ็บของตัวเองหมอวินิจฉัยว่าเป็นไปได้ค่อนข้างมากว่ากระดูกอ่อนของซานชวนจะได้รับบาดเจ็บขอเพียงให้ความร่วมมือกับการรักษาก็จะดีขึ้นเองซานชวนต้องลดการฝึกที่เข้มข้นทำกายภาพบำบัดขั้นพื้นฐานที่สุดอย่างต่อเนื่องยืดตัวอย่างเหมาะสมถ้าซานชวนยังไม่หยุดสร้างความเสียหายให้กับกระดูกสถานการณ์ก็อาจเลวร้ายลงซานชวนจึงขอให้หมอช่วยหาวิธีลดความเจ็บปวดให้เขาลงหน่อยหมอจึงฝังเข็มที่เข่าให้ซานชวน ซานชวนบอกว่าเขายังต้องลงแข่งแมตช์ที่สำคัญมากที่สุดในชีวิตของเขา เขาจะล้มไม่ได้ และแล้ววันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง ทุกคนในทีมต่างมาดูการแข่งของซานชวน คู่แข่งของซานชวนคือนักกีฬาที่มีศักยภาพอันดับ2จากญี่ปุ่น ทุกคนลงความเห็นว่าฝีมือของซานชวนยังห่างจากคนนี้เยอะ ยังไงโอกาสชนะก็มีน้อยถึงเวลาลงสนามแข่ง ซานชวนพ่ายแพ้ย่อยยับในเซตแรก เขานั่งพักและพยายามอ่านเกมของอีกฝ่ายให้ออก ว่ามีวิธีตีลูกยังไง จนเมื่อหมดเวลาพักถึงเวลาเริ่มเซต2 ซานชวนเป็นคนเสิร์ฟลูกแรกในเซตนี้ และเขาก็ได้คะแนนตามคาด จางเหยียนชื่นชมซานชวน คิดอยู่แล้วว่าซานชวนต้องทำได้ เซตที่2เป็นซานชวนที่ชนะ ระหว่างแข่งเซต3 ดูเหมือนว่าอาการปวดที่หัวเข่าของซานชวนจะเริ่มกำเริบอีกครั้งแต่เขาพยายามกัดฟันเอาไว้ คะแนนของทั้งสองไล่บี้กัน และดูเหมือนว่าทุกคนจะดูออกว่าซานชวนปวดหัวเข่า ฝั่งญี่ปุ่นพยายามตีลูกในมุมกว้าง เพื่อให้ซานชวนวิ่งไปรับลูกได้ยาก คะแนนของทั้งสองคนเท่ากัน จึงทำให้ต้องแข่งต่อในอีก2คะแนนสุดท้ายเพื่อตัดสิน ซานชวนจึงดึงเอาท่าไม้ตายของตัวเองที่ฝึกมาใช้ จึงทำให้ได้คะแนนแรกไป เหลือเพียงอีก1คะแนนหากเขาทำสำเร็จเขาก็จะกลายเป็นผู้ชนะทุกคนต่างลุ้นกันตัวโกง ซานชวนกับฝั่งญี่ปุ่นตีลูกคะแนนสุดท้ายโต้กันไปมา ซานชวนตบลูกใส่ฝั่งนั้น ฝั่งญี่ปุ่นก็ตีลูกกลับมา ซานชวนก้าวถอยหลังเพื่อรับลูก แต่เขาคาดคะเนว่าลูกนี้ต้องออกแน่ๆ ดังนั้นจึงลดแร็กเก็ตในมือลง ลูกเทนนิสตกลงที่พื้นนอกเส้นสนาม กรรมการจึงประกาศว่าเป็นลูกออก ซานชวนคำรามออกมาด้วยความรู้สึกเหมือนปลดล็อกทุกสิ่งในชีวิตได้แล้วทุกคนที่มาดูเขาแข่งก็ส่งเสียงเฮลั่นด้วยความดีใจ เสียงปรบมือดังก้องทั่วสนาม โยอันร้องไห้ด้วยความรู้สึกภาคภูมิใจ ซานชวนยิ้มให้และเดินมาหาเธอ โยอันจึงลุกจากที่นั่งเดินไปหาเขา แต่ยังไม่ทันที่ทั้งสองจะไปถึงตัวกันและกัน ซานชวนกลับทรุดลงไปนอนกับพื้น เข่าข้างซ้ายของเขามันปวดและทรมานมาก ทุกคนในสนามต่างตกใจ ซานชวนถูกหามตัวส่งโรงพยาบาล โยอันตกใจมากหมอวินิจฉัยว่าหมอนรองกระดูกข้อเข่าบาดเจ็บและน่าจะมีเอ็นฉีกขาดด้วย ระดับอาการบาดเจ็บอย่างละเอียดต้องดูระหว่างผ่าตัด แต่ซานชวนกลับไม่อยากผ่า เขาอยากแข่งทัวร์นาเมนต์นี้ให้เสร็จก่อน หมอบอกให้คิดให้ดีๆ หากไม่ยอมผ่าเข่าอาจจะไม่เหมือนเดิม โยอันจึงบังคับเขาทำให้เธอกับซานชวนมีข้อโต้เถียงกัน ซานชวนกลัวการฟื้นตัวหลังผ่าตัด เพราะหมอเองก็ไม่รับประกันเหมือนกันว่าเขาจะฟื้นตัวและกลับมาเล่นเทนนิสได้อีกครั้ง เขากลัวว่าโยอันจะเห็นความสำคัญในตัวของเขาน้อยลง โยอันจึงลงชื่อในเอกสารการผ่าตัดและบอกเขาว่า หากเข่าของเขากลับมาใช้งานไม่ได้ ครึ่งชีวิตของเขาเธอจะเป็นคนรับผิดชอบเองซานชวนถูกพาเข้าห้องผ่าตัด โยอันเฝ้ารอเขาด้วยความกังวลใจ การผ่าตัดไม่มีปัญหาอะไร ตอนนี้เหลือเพียงให้ซานชวนพักรักษาตัว แต่เขาจะกลับมาใช้การได้ดีหรือไม่นั้น อยู่ที่ความมุ่งมั่นของซานชวนเอง ซานชวนฟื้นและเล่นสงครามเย็นกับโยอัน เขางอนเธอมากที่จับเขาผ่าตัด ถึงขนาดบอกว่าไม่อยากเจอโยอันในตอนนี้ ขอให้เธอกลับไปสโมสรก่อน โยอันยอมกลับไป แต่พอตกเย็นเธอก็กลับมา เธอจะอยู่เฝ้าเขาอีกสักพักระหว่างรออันฉงมาเฝ้าต่อ ซานชวนกลับบอกให้เธอกลับไป เขาไม่อยากเห็นหน้าเธออีก เขารู้แล้วว่าทำไมแม่ถึงจากเขากับอันฉงไป ความรู้สึกของเธอมันคงเป็นความรู้สึกเดียวกันกับที่เขารู้สึกในตอนนี้ โยอันจึงพูดกับเขาว่า เธอเคยคิดว่าหากคนเราชอบพอกัน อย่างน้อยก็ควรทุ่มเทพยายามกันคนละ 50-50 แต่วันนี้เธอรู้แล้วว่าตัวเองคิดผิด ในชีวิตของคนเรานั้น บางช่วงเวลาที่สำคัญต่อให้อีกฝ่ายจะเหลือแค่หนึ่งแล้ว เราก็จะยังทุ่มเทอีก 99 นั้นอย่างไม่ลังเลเลยซานชวนหันมามองโยอัน โยอันถามเขาว่า ยินดีที่จะเป็นแฟนเธอไหมซานชวนถามเธอว่ากำลังเวทนาคนพิการอย่างเขาหรอ โยอันจึงพูดขึ้นมาว่า ถ้าต้องรอเขาคว้าแชมป์10 รายการ ต้องรอไปถึงเมื่อไหร่กัน เธอไม่อยากรอแล้ว โยอันถามย้ำเขาอีกครั้งว่าจะคบกับเธอไหมซานชวนพยักหน้าตอบรับบอกว่าคบ โยอันจึงบอกให้เขาดูแลตัวเองให้ดีและเชื่อฟังหมอ เธอต้องกลับก่อนแล้ว ก่อนกลับโยอันจุ๊บซานชวน เธอบอกว่าเธอต้องประทับตราลงลายเซ็นก่อน ต่างฝ่ายต่างก็เขินทำตัวแทบไม่ถูก ระหว่างรอซานชวนออกจากโรงพยาบาล โยอันก็กลับไปทำงานในสโมสร อันฉงคอยอัปเดตอาการของซานชวนให้โยอันรู้ตลอด มีอยู่คืนหนึ่งซานชวนได้รับ message จากเพื่อน ที่รอเขากลับไปเล่นเทนนิส ซานชวนตัดสินใจลองลุกจากเตียงด้วยตัวเอง แต่นั่นเป็นความคิดที่ผิด ซานชวนตกเตียงลำบากอันฉงต้องพยุงเขาขึ้นเตียงด้วยอาการตกใจ ซานชวนถามอันฉงว่า เข่าของเขาไม่มีวันหายดีแล้วใช่ไหม อันฉงถามว่าเขาคิดฟุ้งซ่านอะไร เห็นอยู่ว่าช่วงนี้ก็ดีขึ้นมากแล้ว แต่ซานชวนไม่คิดแบบนั้น เขากลัวว่าเข่าตัวเองจะไม่เหมือนเดิม ซานชวนร้องไห้บนเตียงคิดไม่ตก ทางด้านโยอันนั้น หลวนเนียนได้แนะนำนักกายภาพบำบัดให้เธอคนหนึ่ง แต่โยอันอยากไปต่างเมืองมากกว่า เธออยากให้ซานชวนเปลี่ยนสภาพแวดล้อมรอบตัว มันอาจดีกับเขา เขาจะได้ไม่ต้องกดดันมากด้วย วันที่ซานชวนออกจากโรงพยาบาล โยอันไปรับเขาบอกเขาว่าพรุ่งนี้พวกเราจะไปเฉิงตูกัน เธอหาศูนย์กายภาพบำบัดที่ดีที่สุดให้เขา ซึ่งมันอยู่ที่นั่น เขาจะได้เปลี่ยนสภาพแวดล้อมเปลี่ยนบรรยากาศ และเธอเองก็จะได้มีเวลาอยู่กับเขาด้วย วันต่อมาทั้งสองก็บินไปเฉิงตูกันซานชวนอารมณ์ดีทั้งวันเพราะโยอันเรียกเขาว่าแฟนต่อหน้าคนอื่นโยอันเช่าเกสต์เฮาส์ที่อยู่ใกล้ๆศูนย์บำบัดไว้พักที่นี่มีลิฟต์ด้วยเพื่อความสะดวกสบายของซานชวนโยอันบอกว่าเธอจะอยู่ชั้นล่างส่วนเขาก็อยู่ชั้นบนไปซานชวนจึงงองแงถามเธอว่าทำไมต้องแบ่งชั้นบนชั้นล่างด้วยเขาส่งคำถามทางสายตาถามเธอว่าทำไมไม่นอนด้วยกันล่ะโยอันตอบกลับเขาด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเธอกลัวว่าจะนอนทับขาของเขาซานชวนใช้ลูกอ้อนยังไงก็ไม่ได้ผลทั้งสองคนเริ่มต้นชีวิตแสนเรียบง่ายภายในบ้านหลังนี้ด้วยความสุขโยอันซื้อเสื้อคู่มาเธอบอกให้ซานชวนไปอาบน้ำและเปลี่ยนไปใส่เสื้อตัวนี้ซะอีกฝ่ายก็ว่าง่ายไม่ว่าโยอันจะให้ทำอะไรซานชวนก็ทำตามตกดึกซานชวนลองขยับขาข้างซ้ายดูปรากฏว่ามันยังคงเจ็บอยู่มากกว่าที่เขาคิดเขายอมแพ้และล้มตัวลงนอนไม่คิดว่าอยู่ดีๆจะมีคนมาปีนเตียงเขาโยอันเปิดประตูห้องของเขากลางดึกซานชวนเปิดไฟดูถามว่าเธอมาทำอะไรโยอันบอกว่าเธอนอนไม่หลับเหมือนกันโยอันล้มตัวลงนอนในอ้อมแขนของซานชวนทั้งสองนอนกอดกันทั้งคืนเช้าวันต่อมาซานชวนจึงวางมาดบอกว่าพฤติกรรมของโยอันไม่เหมาะสมที่เธอทำเมื่อคืนมันคือการฉวยโอกาสชัดๆถ้าขาเขาหายเมื่อไหร่เขาจะเอาคืนให้หมดโยอันเลยตอบว่าเธอแอบรู้สึกดีใจอยู่หน่อยๆนะเนี่ยซานชวนไม่คิดว่าการคบกับพี่สาวจะได้คำตอบที่เปิดกว้างขนาดนี้เวลาต่อมาทั้งสองไปศูนย์บำบัดเพื่อประเมินอาการของซานชวนหมอบอกว่าอาการของซานชวนต้องใช้เวลาประมาณ16สัปดาห์ถึงจะรักษาเห็นผลซานชวนจึงถามถึงการแข่งขันหากเขารักษาครบเวลาแล้วจะลงแข่งเทนนิสได้เลยไหมหมอตอบว่าอยู่ที่ตัวของซานชวนเองก่อนลงแข่งทางศูนย์จะไปประเมินอาการของซานชวนอีกรอบซานชวนถามถึงค่ารักษากับโยอัน โยอันบอกว่าประกันเป็นคนจ่ายให้ไม่ต้องห่วงให้เขาทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีก็พอความจริงแล้วโยอันโกหกซานชวนประกันจ่ายให้ก็จริงแต่จ่ายเพียงแค่ 30% ของค่ารักษาเท่านั้นที่เหลือต้องชำระเองการทำกายภาพวันแรกของซานชวนผ่านพ้นไปได้ด้วยดีขณะเดียวกันเจียวเจียวได้อ้อนขอให้เหลียงเถาเลี้ยงข้าวเนื่องจากตอนนี้ชีวิตของเขาถังแตกสุดๆพ่อกับแม่ไม่มีใครคิดโอนเงินให้เขาเนื่องจากต่างฝ่ายต่างคิดว่าอีกฝ่ายเป็นคนจ่ายเงินให้เขาเฉินเจ๋อรู้สึกได้ว่าเจียวเจียวเปลี่ยนไปไม่คิดว่าเจียวเจียวจะชอบเหลียงเถาเข้าจริงๆหลังทำกายภาพบำบัดเสร็จโยอันก็พาซานชวนกลับบ้านพักโยอันกำลังหุงข้าวเธอให้ซานชวนนั่งต่อจิ๊กซอรอเธอทั้งสองตกลงกันว่าจะเก็บจิ๊กซอไว้คนละ1ชิ้นรอต่อเสร็จเมื่อไหร่แล้วค่อยเอาชิ้นที่เก็บไว้มาประกอบเข้าทีหลังด้านเหลียงเถาเจียวเจียวคอยตามติดเธอตลอดอะไรที่ไม่เคยทำเขาก็ยอมทำอย่างเช่นนั่งรถเมล์มาส่งเธอที่บ้านยอมใช้เงินที่เหลือเพียง15หยวนอัดเพลงที่เขาคิดว่าเธอชอบให้เธอฟังเหลียงเถาซาบซึ้งกับการเอาใจใส่ของเขาดังนั้นพรุ่งนี้เธอเลยบอกว่าเธอจะเป็นคนเลี้ยงข้าวเขาเอง เวลาต่อมาโยอันปลุกซานชวนแต่เช้า พาเขาไปศูนย์กายภาพบำบัด เธอรู้สึกว่าช่วงนี้ตัวเองมีความสุขมาก ถึงกับโทรบ่นกับหลวนเนียนว่าตอนนี้ตัวเองกลายเป็นคนคลั่งรักไปแล้ว หลวนเนียนดีใจที่เพื่อนมีความสุข แต่ที่เธอโทรมาหาในวันนี้ เพราะเกิดเรื่องขึ้นกับเหลียงเถา2 วันมานี้เหลียงเถาเอาแต่หมกตัวอยู่ในบ้านไม่กล้าไปไหน มีคอมเมนต์โจมตีพฤติกรรมของเธอ บอกว่าเธอไม่ใช่ลูกคนรวย ที่จริงเป็นลูกเมียน้อยเป็นลูกนอกสมรส เหลียงเถาเลยเอาแต่ร้องไห้อยู่ในบ้าน จนเมื่อเจียวเจียวมาหาเธอ เขาบอกว่าเขาจะจัดการคอมเมนต์ไม่ดีให้เอง ส่วนเธอก็ไม่ต้องไปอ่านคอมเมนต์พวกนั้น คนในสโมสรไม่มีใครมองเธอไม่ดี กลับไปทำงานเถอะ คนที่นั่นคิดถึงเธอกันทั้งนั้น พอเจียวเจียวมาเหลียงเถาก็อารมณ์ดีขึ้นได้บ้าง เขาเป็นคนติดตลกทำให้เธอหัวเราะได้ โยอันก็โทรหาเหลียงเถา เธอให้เหลียงเถาหยุดอัปเดตโซเชียลสัก2 วัน รอดูสถานการณ์แล้วค่อยว่ากันใหม่ วันนี้โยอันรู้สึกปวดท้องประจำเดือนมาก ซานชวนพยายามดูแลเธอให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ เขาช่วยนวดให้เป็นหมอนรองขาให้เธอ ซานชวนได้โอกาสเลยซักไซ้ถามเธอว่าชอบเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ โยอันอ้ำอึ้งก่อนจะตอบว่าคงเป็นตอนที่เล่นไม้กระดกกับเล่นชิงช้ามั้ง เธอจึงถามกลับบ้างว่าเขาล่ะชอบเธอตอนไหน ซานชวนตอบว่าคงตั้งแต่แรกเจอที่เธอติดป้ายเวลาให้เขา แต่เขามาแน่ใจตอนที่เธอช่วยบังป้ายคะแนนให้ ตั้งแต่ตอนนั้นเขาก็ตั้งมั่นว่าต้องจีบเธอให้ได้ โยอันฟังไปหัวเราะไปพร้อมกับหยอกล้อซานชวนไปด้วย ซานชวนตื่นในตอนเช้าของวันต่อมา เขาไม่เห็นโยอันจึงตะโกนเรียกเธอ ก่อนจะหันไปเห็นโน้ตที่เธอแปะเอาไว้ว่าไปซื้อข้าวเช้า ซานชวนยิ้มอ่อนจากนั้นเขาก็ลงไปซื้อแชมพูที่ร้านค้าใกล้บ้านพัก สายตาเหลือบเห็นลูกโป่งเลยซื้อขึ้นมาด้วย ซึ่งโยอันก็กลับมาแล้วซานชวนขอตัวไปอาบน้ำ แต่ความจริงเขาเข้าไปเป่าลูกโป่ง บิดลูกโป่งให้กลายเป็นรูปลักษณ์ตามต้องการเพื่อเซอร์ไพรส์โยอัน ขณะเดียวกันจางเหยียนก็เริ่มลงมือจีบหลวนเนียนตามฉบับหนุ่มซึน แต่ดูแล้วค่อนข้างยาก เพราะหลวนเนียนไม่ชอบคนดื่มเหล้า โยอันตื่นมาเจอลูกโป่งที่ซานชวนทำไว้ให้ เธออารมณ์ดีขึ้นมาทันที ถ่ายรูปลูกโป่งเก็บเอาไว้ ซานชวนก็เข้ามาวอแวใส่เธอหยอกกันไปมาก่อนจะกอดกันกลม ซานชวนทำกายภาพบำบัดจนขาซ้ายดีขึ้นเรื่อยๆ วันเวลาของเขากับโยอันก็หวานชื่นขึ้นเช่นกัน ทั้งเรียบง่ายทั้งสนุกจนเวลาผ่านไปครบกำหนดที่ทั้งสองต้องกลับสโมสร โยอันกับซานชวนมาสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดกับทางศูนย์ ซึ่งมียอดสูงถึงเกือบ 200,000 หยวน ระหว่างโยอันไปจ่ายเงิน ซานชวนแอบถามหมอว่า ทั้งหมดนี้ประกันเป็นคนจ่ายให้หมดเลยไหม หมอตอบว่าจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไง อย่างมากประกันก็จ่ายให้เพียงแค่ 30% เท่านั้น เรื่องนี้นำพามาซึ่งความกังวลใจของซานชวน ซึ่งเขาเก็บมันไว้ภายในใจ ซานชวนกับโยอันเก็บของกลับบ้าน ทั้งสองยังได้เอาจิ๊กซอว์2ชิ้นสุดท้ายที่เก็บไว้มาต่อให้เสร็จ ก่อนจะบอกลาบ้านพักที่อยู่มาหลายสัปดาห์ซานชวนกลับมาหาอันชง เขาบอกว่าได้ใช้ชีวิตกับโยอันสองคนมันก็ดี แต่มันก็มีมุมที่เขาไม่เข้าใจเธอเหมือนกัน เธอปกปิดเรื่องค่ารักษาพยาบาลกับเขา เขารู้ว่าเธอกลัวเขาเครียด เพียงแต่เธอเสียเงินเพื่อเขาเยอะขนาดนั้น ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าขาของเขาจะกลับมา 100% ไหม อันชงจึงบอกว่าโยอันเองก็คงลำบากใจเหมือนกันที่จะบอกซานชวน เรื่องนี้มันละเอียดอ่อนมากวันต่อมาซานชวนไปคุยเรื่องแผนการซ้อมกับจางเหยียน เขาสัญญากับทุกคนว่าจะไม่หักโหมเหมือนคราวที่แล้วอีก จะทำตามแผนการซ้อมที่จางเหยียนวางไว้ทั้งหมด จากนั้นซานชวนเปิดใจคุยเรื่องค่าใช้จ่ายค่ากายภาพบำบัดของเขากับโยอัน โยอันบอกว่าเหตุผลที่เธอไม่บอกเขาเป็นเพราะเธอกลัวว่าเขาจะเครียด ในฐานะแฟนแล้วหรือจะเป็นในฐานะของผู้จัดการสโมสร การออกค่าใช้จ่ายให้กับเขาเป็นเรื่องที่เธอบอกปัดไม่ได้อยู่แล้วซานชวนจึงได้นำสัญญากู้ยืมที่เขาทำออกมา เขาพูดกับโยอันว่า ไว้เขากลับเข้าสนามแข่งได้เมื่อไหร่ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เขาเอาของเธอมา เขาจะคืนให้เธออย่างแน่นอน ในฐานะแฟนหรือในฐานะนักกีฬา เขาไม่อยากติดค้างเงินก้อนนี้ ดังนั้นถือว่าเราทำสัญญากันแล้วนะ หลังจากตกลงกับโยอันเสร็จ ซานชวนก็มาทานข้าวกับเพื่อน เขายังได้บอกเพื่อนๆเรื่องที่เขาคบกับโยอันแล้ว ซึ่งทุกคนก็ไม่ได้แปลกใจสักนิดด้านเหลียงเถา เธอมารายงานความผิดกับโยอัน เรื่องคอมเมนต์แย่ๆคราวก่อน เป็นเพราะเธอสโมสรถึงได้ถูกต่อว่าไปด้วย ตอนแรกเหลียงเถาคิดว่าโยอันต้องไล่เธอออกแน่ๆ แต่ผิดคาดนอกจากอีกฝ่ายจะไม่ไล่แล้ว ยังให้กำลังใจเธอ เหลียงเถาจึงดีใจเอามากๆ ตกเย็นโยอันไปบ้านหลวนเนียนคุยเรื่องสัพเพเหระตามประสาสาวๆ ก่อนจะกลับบ้านนอน แต่เธอดันนอนไม่หลับจึงโทรหาซานชวน ซานชวนเองก็นอนไม่หลับเหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างยังไม่ชินที่ต้องแยกกันนอน ซานชวนต้องอ่านหนังสือให้โยอันฟังกว่าเธอจะหลับได้ เวลาต่อมาซานชวนเริ่มฝึกสมรรถภาพอย่างเข้มข้น โดยมีจางเหยียนคอยคุมอยู่ตลอด เขาฟื้นตัวได้เร็วมาก จนถึงวันที่ต้องลงสนาม แพทย์ทางศูนย์บำบัดได้มาทำการประเมินเขา และมันก็ผ่านไปได้ด้วยดี ซานชวนสามารถลงสนามแข่งได้แล้ว ทุกคนจึงพากันดีใจมาก หลวนเนียนกล่าวชื่นชมจางเหยียนตลอดทางที่เดินกลับห้องทำงาน เขาเป็นโค้ชที่ทุ่มเทให้กับนักกีฬาจริงๆ จางเหยียนยังคงตื้อขอกลับบ้านกับหลวนเนียน แต่เธอบอกว่าไว้คราวหน้าก็แล้วกัน วันนี้เธอต้องเอารถไปเช็คที่ศูนย์ จางเหยียนบอกหลวนเนียนว่าเขาเลิกดื่มแล้วนะ ก่อนที่ต่างฝ่ายจะหันไปทำงานของตัวเอง ขณะเดียวกันความรักของเจียวเจียวกับเหลียงเถาก็ดูจะราบรื่นมาก วันนี้เจียวเจียวพาเหลียงเถาไปเลือกแหวนคู่ที่ร้านจิวเวลรี่แห่งหนึ่ง เขาใช้บัตรของพ่อรูดซื้อแหวนให้เธอ ซ้ำยังขอเหลียงเถาแต่งงาน ทีแรกเขาไม่คิดว่าจะได้คำตอบตรงใจ แต่เหลียงเถาตอบตกลงแต่งงานกับเขา เจียวเจียวดีใจมากดึงตัวเธอเข้ามากอดมาหอม วันต่อมาขณะที่จางเหยียนกับทุกคนกำลังประชุมกันอยู่ อยู่ๆอดีตภรรยาที่หย่ากันไปแล้วของเขาก็กลับมาหาเขา เธอบอกว่าเธอถูกทำร้ายมา ในตอนนี้ไม่มีที่ไปแล้ว จางเหยียนไม่รู้จะทำยังไงดีจึงบอกว่าจะหาห้องพักให้เธออยู่ไปก่อนก็แล้วกัน ระหว่างที่เขากำลังจะพาเธอไปขึ้นรถ บังเอิญเจอหลวนเนียนที่นั่นพอดี จางเหยียนจึงทำหน้าไม่ถูก ภรรยาเก่าของเขาก็พยายามแสดงท่าทีว่ามีเยื่อใยต่อเขา หลวนเนียนนึกหมั่นไส้พูดกับจางเหยียนว่ารถของเธอซ่อมเสร็จแล้วนะ ทางด้านเจียวเจียวเข้ามาเจรจากับพ่อเรื่องแต่งสะใภ้เข้าบ้าน แน่นอนว่าหัวเด็ดตีนขาดยังไงพ่อก็ไม่เห็นด้วย เจียวเจียวยังมีรายได้ที่ไม่มั่นคง แม้แต่แหวนยังใช้เงินของพ่อซื้อ ผู้หญิงดีๆที่ไหนจะแต่งด้วย เจียวเจียวเองก็เถียงคำไม่ตกฟาก เมื่อพ่อไม่เห็นด้วย เขาจึงตามแม่มาคุย ซึ่งแม่เห็นต่างจากพ่อสนับสนุนเขาเต็มที่ การแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่นั้นไม่เห็นจะสำคัญ ขนาดเธอกับพ่อเจียวเจียวรักกันมาตั้งแต่มหาลัย แต่งงานกันมาก็ตั้งหลายปียังหย่ากันได้ ถึงแม้แม่จะหาเหตุผลล้านแปดมาพูด แต่พ่อก็ยังไม่ใจอ่อนเขาบอกว่ายังไงเขาก็ไม่ยอมรับเรื่องนี้ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ 29-32 หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า